ทั้งหมดแปดร้อยค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะแปดร้อย ฉันซื้อแค่นมข้นหวานนะคะ
อะไรนะ ฉันขอดูของในถุงหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ แกขโมยของฉันแน่ๆ
นี่อย่ามามั่วนะ คุณมากล่าวหาว่าฉันเป็นขโมยเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่า ระวังเถอะ ฉันจะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท
ได้หลักฐานเหรอ
เฮ้ย
ไหนเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนฮะเอาออกมาเดี๋ยวนี้บอกให้เอาออกมาไง
โอ๊ยทำอะไรเนี่ยปล่อยนะปล่อยฉัน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ย
แอนหยุดเดี๋ยวนี้นะใครสั่งให้เธอทำแบบนี้กับลูกค้า
ผู้หญิงคนนี้ซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าทำไมในถุงมันเหลือแค่นมข้นกระป๋องเดียวก็ไม่รู้ค่ะ
เออขอโทษนะคะฉันขอดูถุงหน่อยได้ไหมคะ แอนเธอนอนน้อยจนเบลอหรือเปล่าเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าในถุงมีอยู่แค่เนี้ย
ใช่ค่ะ แถมเธอเนี่ยยังกล่าวหาว่าฉันเป็นขโมยนะคะ ส่งเสียงดังจนฉันเนี่ยอายคนทั้งร้าน
ต้องขอประทานโทษแทนพนักงานของฉันด้วยนะคะ
คุณกระหลัด จะไปขอโทษมันทำไมคะมันโกหก
นี่เธอยังไม่หยุดอีกใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะฟ้องให้หมดตัวเลยดีไหม
ใจเย็นๆค่ะคุณเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะแอนขอโทษคุณลูกค้าเดี๋ยวนี้
คุณกระหลัดมันขโมยของจริงๆนะคะ
แอนถ้าเธอยังไม่หยุดฉันจะไล่เธอออกเอาไหม
แต่ว่า กระเป๋า มันต้องซ่อนของไว้ในกระเป๋าแน่ๆเลยค่ะ
เออคุณลูกค้าคะฉันขอดูในกระเป๋าหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ เอาไป อยากดูเนี่ยก็ดูเลย มีไหมล่ะ ของอ่ะ
เออไม่มีค่ะ แอนเธอทำฉันเสียหน้ามากนะฉันจะตัดเงินเดือนเธอเป็นการทำโทษ
โหคุณกระหลัดเงินเดือนได้นิดเดียวเองอะค่ะยังจะตัดอีกเหรอคะ
ก็เธอก่อเรื่องหาเรื่องลูกค้าขนาดเนี้ยอีกหน่อยร้านฉันก็เจ๊งนะสิรีบขอโทษลูกค้าเร็วเร็วเข้า อ้าวคุณลูกค้าหายไปไหนแล้วล่ะ
ขนมที่วางอยู่ตรงนั้นก็หายไปด้วยค่ะ
จริงด้วย
ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นขโมย
ก็รีบตามไปสิเร็วเข้า
ค่ะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เรียบร้อย
สุดยอด
พี่บิวมันตามพี่มา
หยุดนะเว้ยไอ้หัวขโมย ไปดิ เฮ้ยบอกให้หยุดไง
พี่บิวหนูหมดแรงแล้ว เราต้องหนีอีกนานแค่ไหนอะ
พี่ว่าเราน่าจะหนีรอดแล้วนะ
ฝันไม่เหอะ
เฮ้ย
แกหนีไม่พ้นหรอกยา
โอ๊ย
จับได้แล้ว
ชีต้าหนีไป โอ๊ย
มานี่เลยถ้าเกิดว่าแกไม่ตามฉันไปดีๆเนี่ยแกจะไม่ได้เห็นหน้าพี่สาวของแกอีก
โอ๊ย
ลุกขึ้น ไป
โอ๊ย โอ๊ย
พวกแกขโมยของร้านฉัน
อ่า จะมากล่าวหากันลอยๆไม่ได้นะคะ มีหลักฐานหรือเปล่า ว่าไง
ค้นตัวมัน
คราวเนี้ย ฉันจะจับแกแก้ผ้า แกหนีไม่รอดแน่
อย่าทำพี่หนูนะ
ไม่เป็นไรชีต้า ถ้าพวกแกเนี่ยอยากเห็นฉันแก้ผ้ามากนักเนี่ย ได้ เดี๋ยวฉันแก้ให้ดู แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าถ้าไม่เจออะไรเนี่ย ฉันฟ้องกลับแน่ มีไหม
ไม่มีค่ะ คุณกระหลัดคะ มันต้องซ่อนไว้ที่เด็กคนนี้แน่ๆเลยค่ะคุณกระหลัด
อย่าทำหนูนะ
แอนพอเถอะเด็กตัวแค่นี้จะไปซ่อนอะไรได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็จับตัวพวกมันสองคนเนี่ยส่งตำรวจเลยค่ะ
จะกล่าวหาใครก็ต้องมีหลักฐานแต่นี่เราก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
แล้วทำไมไม่เปิดกล้องวงจรปิดดูล่ะคะ
คุณท้าฉันเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันท้าคุณ แล้วคุณล่ะคะ กล้าเปิดกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แอนเปิดกล้องวงจรปิด
เออ เฮ้ยใช่แล้วค่ะใช่แล้วคุณกระหลัดสงสัยฉันคงจะจำผิดอะค่ะสองคนนี้ไม่ได้ขโมยของหรอกค่ะ
แต่ขนมที่เคาน์เตอร์ก็หายไปนะ เปิดกล้องวงจรปิดฉันอยากจะรู้ว่าใครเอาไป
เออคือว่า
เปิดเร็วสิ
เออ ขอบคุณค่ะ
หยุดภาพ ซูมสิ
แอนซูม แอนมีอะไรจะพูดไหม
เออคือว่า
ไม่ต้องพูดหรอกค่ะ ดูเลยดีกว่า
อย่ายุ่งกับกระเป๋าฉันนะ
ทำไม กลัวคนเห็นหลักฐานเหรอ ชีต้า จัดไป
แอนนี่แกเองเหรอที่เป็นขโมยอ่ะ แกทำให้ฉันโดนร้องเรียนจนไม่มีหน้าไปพบใครอีกแล้วอ่ะไม่น่าล่ะเวลาฉันบอกให้เช็คกล้องวงจรปิดอ่ะก็บอกว่าเช็คแล้วไม่เจอไม่เจอ
ฉันกับน้องเนี่ยเห็นกับตาเลยนะคะ แต่กลัวพูดไปแล้วไม่มีคนเชื่อค่ะ ฉันก็เลยต้องหาวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิด ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เรื่องราวมันวุ่นวายค่ะ
ไม่เลยค่ะฉันสิคะที่จะต้องขอบคุณคุณ ฉันจะได้จับนางแอนส่งตำรวจค่ะ
ไม่นะเว้ยเฮ้ย จะหนีไปไหนล่ะ บอกให้ปล่อยไง ปล่อยดิวะ โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ ฉันจะจับมันไว้อย่างนี้แหละค่ะ จนกว่าตำรวจจะมา ปล่อยดิวะ บอกให้ปล่อยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอยู่เฉยๆปล่อยดิวะ โอ๊ยหยุดโอ๊ย
นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ ก็บอกว่าวันนี้ลาไงโถ่ย
เฮ้ยคุณ
อะไรอีกอะ
คุณไม่เห็นเหรอครับว่าผมกำลังเก็บขวดขายอยู่อะคุณมาเดินเตะแบบนี้ได้ไง
แกไอ้แค่ขวดน้ำเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนาวะ ฮะ
คุณช่วยเก็บกลับมาวางที่เดิมด้วยครับ
ไอ้ขอทาน แกกล้าดีไงมาสั่งฉันวะ ฉันไม่เก็บเว้ย
คุณต้องกลับมาเก็บ
ไอ้ไอ้ไม่นะเว้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ แกกล้าดีไงเอามือสกปรกสกปรกมาจับฉัน ฮะ เจ็บปะสิสมน้ำหน้าแกกล้าดีเอามือสกปรกเนี่ยมาจับฉันเองทีนี้ก็จำใส่กะลาหัวแกไว้นะว่าฉันเป็นใครแกเป็นใครลมเสียวอ่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้า
คุณเบคะ ทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณกี้ รอนานไหมครับ
สำหรับคุณเบเนี่ย นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ
คุณกี้ครับ พูดอย่างเงี้ยผมก็เขินแย่ใช่ครับ ผมต้องขอบคุณคุณกี้มากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาทานอาหารกับผมวันนี้อ่ะ และที่สำคัญนะครับคือผมมีเรื่องที่จะคุยกับคุณกี้ด้วยครับ
จริงเหรอคะ ถ้ามีเรื่องที่จะคุยกับกี้เนี่ย งั้นเราทานอาหารกันก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคุยคุยกัน
ก็ดีเหมือนกันครับ
นี่ค่ะ
ครับ อาหารมื้อนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ คุณกี้เนี่ยเลือกร้านอาหารได้เก่งจริงๆครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ว่าแต่คุณมีเรื่องสำคัญอะไรจะบอกกี้เหรอคะ
อ๋อ คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีครับ คือ อ่าเอาเป็นว่า ผมเนี่ยชอบคุณกี้มากๆเลยครับแม้ว่าเราจะรู้จักกันได้ไม่นานนะครับ คือ จะถามว่าคุณกี้จะรังเกียจไหมถ้าผมจะขอคุณกี้มาเป็นแฟนนะครับ
ขอ ขอกี้เป็นแฟนเหรอคะ
อ๋อใช่ครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกปากเปล่านะครับคือผมซื้อแหวนเพชรมาเป็นของขวัญให้คุณกี้ด้วยครับ สักครู่นะครับ เฮ้ย ไม่มี มันหายไปไหนวะ
เอ่อ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋อคือแหวนเพชรกับเงินของผมหายไปอะครับ
ฮะ
หรือว่า <laughs> ไอ้ขอทานแกกล้าดีไงมาสั่งฉันวะฉันไม่เก็บเว้ย
คุณต้องกลับมาเก็บ
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่นะเว้ยไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย โอ้ยแกกล้าดีไงเอามือสกปรกสกปรกมาจับฉันฮะ ต้องใช่แน่ๆไอ้หมอนั่นมันเอาแหวนฉันไปแน่ๆเลยน้องน้อง ค่าอาหารพี่วางไว้ตรงนี้นะไปครับคุณกี้
เออเดี๋ยวนะไปไหนนะคะ
ไปเอาแหวนเพชรคุณคืนไงครับ
เออเดี๋ยวนะคะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
เมื่อวานไม่ใช่คนนี้นี่หว่า
แกพูดเรื่องอะไรวะ
ก็ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นน่ะเมื่อวานเขาไม่ได้พาผู้ชายคนนั้นมาทานอาหารที่ร้านเราแต่เป็นผู้ชายคนนึง
แกจะบ้าเหรอ จำผิดคนแล้วมั้ง
ฉันจำได้แน่ๆฉันแน่ใจฉันว่านะผู้หญิงคนนั้นจะต้องคือผู้ชายหลายคนแน่ๆเลย
มั่วแล้วแก แกทำงานจนเบลอร์แล้วมั้งเนี่ย
ฉันไม่ได้มั่วนะฉันพูดจริง
เฮ้ยแหวนฉันอยู่ไหนขอทาน
คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
แกเอาแหวนฉันไปใช่ไหมเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
แหวนแหวนอะไรผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้เอาไป
โกหก แกมันหัวขโมยแกไม่ได้ขอทานหัวขโมย
นี่คุณถึงผมจะเป็นขอทานเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าผมจะต้องเป็นขโมยนะครับ
คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของคนอย่างแกเหรอวะไหนแกเอาแหวนไปไว้ไหนในเสื้อใช่ไหมฮะมาดิ
ไปคุณไปหยุด ผมบอกไงผมไม่ได้เอาไป
ฉันไม่เชื่อหรอกคนอย่างแกเห็นของมีค่าแบบนี้มีเหรอจะไม่อยากได้อะ
นี่คุณพูดจาแบบนี้มันดูถูกกันเกินไปแล้วนะครับอย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นแบบคุณนี่
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้ขอทานกระจอก
โอ้ยคุณ หยุด
สมน้ำหน้าอยากปากดีนักทีนี้ก็เอาแหวนคืนฉันมาได้แล้ว
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เอาไป
แล้วถ้าแกไม่ได้เอาไปแล้วใครมันเอาไป
ผมจะไปรู้ได้ไงแหวนคุณหน้าตาเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลย
ได้ถ้าแกไม่รู้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจเองเพื่อแกจะรู้อะไรขึ้นมาบ้าง
<laughs> คุณเบคะ ไม่ต้องหรอกค่ะแหวนมันหายไปแล้วก็ช่างมาเถอะนะคะ คุณเบเนี่ยไม่ต้องให้แหวนกี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกครับแหวนวงนั้นราคาตั้งหลายหมื่นยังไงผมก็ต้องแจ้งตำรวจครับ
คุณลูกค้าคะฉันมีอะไรจะให้ดูค่ะ
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ยไม่เห็นเลยครับผมกำลังยุ่งเรื่องแหวนของผมอยู่
ก็เรารู้ค่ะว่าแหวนและเงินของคุณลูกค้าอยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเอาแหวนและเงินของคุณลูกค้าไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกสองคนพูดอะไรเนี่ยอย่ามากล่าวหาฉันนะ
พวกเราไม่ได้กล่าวหาแต่พวกเรามีหลักฐานค่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะความสงสัยของพวกเราก็คงไม่เจอหลักฐานนี้หรอกค่ะ แกฉันคิดออกละ
อะไร
ตามฉันมา นี่ฉิงถ้าแกไม่เชื่อฉันนะก็ลองเปิดกล้องวงจรปิดดูกันเลย
แกเปิดเลยฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจำผิดคนหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคุยหลายคนจริงๆที่แกว่า เฮ้ย
คุณกี้อยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ
เสี่ยนัทอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ตามใจคุณกี้เลยครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อิ่มมากเลยครับ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ครับลองชนกันหน่อยไหมครับ
ค่ะ
Cheers ครับ รสชาติดีมากเลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
เออเดี๋ยวผมขอเล่นไว้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
จะไปไหน
ถึงว่านัดเจอกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้าที่แท้ก็มิจฉาชีพเอง
โอ๊ย ปล่อยฉันนะ พวกแกสองคนเนี่ยเป็นสารแหน่อะไรด้วยเนี่ยฮะ
นี่มันแหวนของผมนี่ ใช่จริงๆด้วย ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ดีนะที่ผมได้เห็นท่าแท้ของคุณก่อน ก่อนที่มันจะสายเกินไป
คุณเบย์คะ กี้ขอโทษนะคะ คุณเบย์อย่าเอาเรื่องกี้เลยนะคะ กี้ขอโทษจริงๆค่ะเออคุณเบย์จะให้แหวนวงนี้กับกี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
คุณพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ ระหว่างของที่ผมให้กับของที่คุณขโมยไป ความหมายมันไม่เหมือนกันหรอก ยังไงผมก็จะแจ้งความจับ
คุณเบย์คะ ฉันขอโทษนะคะคุณเบย์ อย่าแจ้งความจับฉันเลยนะคะคุณเบย์
คุณไม่ต้องโทรเรียกตำรวจหรอกครับ เพราะตำรวจอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยนี่แก อันนี้คุณเป็นตำรวจเหรอ
ปล่อยนะ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ๊ย
ก็ใช่สิครับ
ปล่อย
ผมปลอมตัวลงมาสืบคดีนี้เนี่ย ไม่คิดเลยนะครับว่าจะจับคนร้ายได้ง่ายกว่าที่คิด
อ๋อ ผมขอโทษนะคุณตำรวจ ผมขอโทษที่ ผมเทขยะใส่หัวคุณตำรวจนะครับ ผมคิดว่าคุณเป็นคนเอาแหวนผมไปอ่ะ ผมก็เลยโมโหจะลืมตัวไปหน่อยอ่ะ ผมขอโทษจริงนะครับคุณตำรวจ ขอโทษจริงๆครับ
ทีหลังอ่ะก็อย่าดูถูกคนแล้วก็ตัดสินคนที่ภายนอกสิครับ เห็นไหมครับว่าการตัดสินคนที่ภายนอกเนี่ยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง
จริงอย่างที่คุณตำรวจพูดมานะครับ เพราะว่าคนที่ผมคิดว่าเขาจะเป็นคนดีอ่ะ เขาก็เป็นคนไม่ดี ส่วนคนที่ผมคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะ เขาก็กลับเป็นคนดีอะครับ
ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำผิดพลาดเป็นครั้งที่สองนะครับ ส่วนคุณเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเยอะแล้ว ต่อไปนี้ก็ไปรับโทษในคุกแล้วกันนะครับ ไป
ไป ฉันไม่ไป ปล่อยนะ
ไป